ตรวจตรอต่อภาษีพรบทำประกันภัยรถ
สวัสดีค่ะ เจอกันกับกะทิอีกแล้ว แต่วันนี้กะทิไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้กะทิมีคุณหมูมาด้วย ซึ่งวันนี้กะทิ จะมาแนะนำในเรื่องของงานทะเบียน ของที่มงคลออโต้เซอร์วิสกัน เพราะอย่าลืมนะคะว่า มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการ แต่วันนี้กะทิจะดึงเอาเรื่องของงานทะเบียนมาฝากลูกค้ากันค่ะ อืมคำถามที่เราพบบ่อยๆ หรือปัญหาที่เราพบบ่อยๆ คืออะไรคะคุณหมู
ก็ อย่างเช่นวันนี้ฮะมีลูกค้าเข้ามาถามว่า ใบคู่มือจดทะเบียนรถอยู่เรียกเรียกง่ายๆว่าเล่มรถ หาย
โอ้อันนี้สำคัญเลยเนาะ
ใช่สำคัญมากๆนะฮะ
แล้วอย่างนี้ ลูกค้าจะต้องวุ่นวายอะไรไหมเรื่องเยอะไหม
ก็ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม เข้ามาได้เลยครับผมที่มงคลออโต้เซอร์วิสครับผม
โอ
นะฮะแต่เข้ามาพร้อมกับนะฮะสิ่งที่นำต้องนำเข้ามา
้ อืม
หนึ่งนะฮะ บัตรประชาชนครับผมของชื่อเจ้าของรถครับผมนะฮะ
อืม
ชื่อผู้ครอบครองหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เจ้าของรถไม่มาด้วยตัวเองฮะก็ผู้รับมอบอำนาจเข้ามาได้ครับผม
อื
นะพร้อมกับบัตรประชาชนตัวจริงนะฮะ
ม อ๋อว้าว
ของเจ้าของรถหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์นะฮะในรถคันนั้น นะฮะไม่ต้องกังวลเลยครับผมนะฮะเข้ามาได้เลยนะฮะเข้ามาติดต่อหน้าร้านกับน้องๆที่น่ารักทุก
ค่ะ
คนได้
Oh my god.
นะฮะตรงนี้
อ๋อ
ใช่
แล้ว นอกเหนือจากตรงนี้แล้วมีเอกสารอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ส่วนต้องเซ็นอะไรเพิ่มเติมนะตรงนี้เดี๋ยวทางหน้าร้านน้องๆก็จะจัดการให้ครับผม
Wow.
ว้าวคนที่แบบว่าดูแลให้เราทุกอย่างจริงๆนะ
ใช่สะดวกสบายมาก ใช่นะตรงนี้เพราะใช้เวลาไม่นานเลยแค่ลูกค้านะนำสิ่งที่บอกไปเข้ามาทางหน้าร้านก็จะจัดการให้เลยครับผมเรื่องเอกสารต่างๆนะ
อืม
อาจอาจจะการมีการเซ็นรับใบมอบอำนาจหรือตัวจริงถ้าเจ้าของรถเข้ามาเองก็ เซ็นทำเรื่องได้เลยอะไรประมาณนี้
ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยเนาะ
ไม่ยุ่งยากนะตรงนี้อย่ากังวลใจไปเลยครับผมตรงนี้
แค่มาให้ทางเจ้าหน้าที่ด้านหน้าของเรา
ใช่ใช่
จัดการเรื่องเอกสารให้แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีเอกสารของผู้ครอบครองรถคันนั้นๆมาด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ก็คือเล่มหายสำคัญที่สุดคือบัตรประชาชนของผู้ครอบครองรถหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์ครับผมตรงนี้เพราะว่าต้องใช้บัตรตัวจริงเท่านั้นครับผม
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนี้กะทิจะถามแทนลูกค้าเนาะที่ลูกค้าหลายๆท่านที่ได้นั่งคุยกับลูกค้าแล้ว ถามกันมาเวลาที่หลังจากติดตั้งแก๊สไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้รับใบวิศวะนั่นเองแล้วเขาอยากรู้ว่าใบวิศวะเนี่ยมีอายุการใช้งานในการไปแจ้งจดลงเล่มเนี่ยกี่วัน
ก็ใบวิศวะนะครับผมจะมีอายุหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันนะครับต้องไปแจ้งภายในสิบห้าวันถ้าหลังจากสิบห้าวันแล้วลูกค้าไปแจ้งจะเสียค่าปรับจากทางขนส่งสองร้อยบาทครับ ผม
Oh my god.
โอเค อันนี้ลูกค้าก็แจ้งกันแล้วเนาะและที่สำคัญที่ร้านเราเนี่ย เอ่อ ถ้าเรามาตรวจแก๊สเนี่ยเรามีวิศวะประจำศูนย์ในทุกๆวันด้วยเนาะ
ใช่
โอเคอันนี้สำคัญแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับความปลอดภัยของลูกค้าที่ติดตั้งแก๊สนั่นเองนะคะ แล้วมีอีกเรื่องนึงอ่ะคุณหมูเพื่อนๆก็สอบถามกะทิมาเยอะมากๆที่บ้านมีรถหลายคันอาจจะไม่มีเวลาดูแลหรือไม่ได้ใช้สอยรถอาจจะจอดเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการต่อภาษีพรบกันเนาะอันนี้เขาก็สอบถามมาว่า ต้องต่อภายในกี่ปีแล้วมีค่าปรับไหมจะต้องยุ่งยากอะไรไหมอย่างเงี้ย
ก็เรื่องภาษีเอ่อไม่ต้องกังวลครับผมตรงนี้แต่ปกติภาษีนะฮะรถยนต์ก็ต้องต่อทุกปีอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
ภาษีรถยนต์จะเอ่อต้องต่อทุกปีแล้วถ้ามอเตอร์ไซค์นะครับผมถ้าต่อภาษีก็ต้องถ้ารถมีอายุห้าปีนะฮะต้องนำรถเข้ามาตรวจสภาพ นะฮะที่ สถานตรวจสภาพรถเอกชนทั่วไปหรือว่าตลเนี่ยครับส่วนรถยนต์นะครับผมก็ถ้าต่อภาษีถ้ารถยนต์มีอายุครบเจ็ดปีแล้วก็ต้องนำรถเข้ามาตรวจสภาพรถ เพื่อในการต่อภาษีครับผมตรงนี้
อืม
นะฮะ แล้วการขาดต่อภาษีเนี่ยถ้าลืมหรือว่าอาจจะมีการซื้อรถต่อมาภาษีขาดไปสามปีคือถ้าเป็นรถของลูกค้าเองพยายามต่อทุกปีแต่ถ้าโดยเหตุฉุกเฉินแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้รถหรือว่าลืมไปต่อภาษี ถ้าสามปีแล้วอย่ากังวลว่าเฮ้ยรถเราจะใช้งานได้ไหมหรือว่าต้องทำยังไงก็คือว่าเข้ามาที่ร้านได้เลยครับผมสามปีก็ต่อภาษีได้ครับผมตรงนี้นะฮะไม่ต้องกังวลครับผม
อืม แล้วในส่วนของค่าปรับแพงไหมคุณหมู
ค่าปรับเนี่ยคือถ้าขาดต่อมากกว่าสามปีห้าปีสิบปีเขาจะเก็บย้อนหลังแค่สามปีแล้วก็เก็บปีล่าสุดแค่นั้นเองตรงนี้
อืม โอ้ว้าว
ใช่
ก็ไม่ได้ยุ่งยากหรือว่ามากมายไก่กองอะไรเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันเนี้ยกฎหมาย ในเรื่องของการ ขับเร็วใบสั่งอะเนาะเหมือนใบสั่งใช่ไหมคุณหมูตอนเนี้ย บางคนอะขับรถแล้วเราจะไม่รู้หรอกว่าเราทำผิด
ใช่
ถูกไหมคะเราจะมารู้อีกทีก็คือต่อเมื่อเราไปต่อ
ถูกครับ ใช่
ภาษี
ใช่ครับผม
แล้วมันก็จะขึ้น ให้เราเสียค่าปรับถูกไหม
ถูก ตอนนี้สำคัญที่สุดคือแบบว่าเออ
อืม
เหมือนแบบว่ากรมการขนส่งหรือว่าทางเอ่อ ด้านเกี่ยวกับใบสั่งครับผม
อ
นะฮะเขามาผูกกับเรื่องการต่อภาษีเลย
ื ม โอ
นะฮะตรงนี้ก็คือว่าถ้าลูกค้าเข้ามาทางหน้าร้านเราหรือทางน้องๆเนี่ยเขาจะ
้
search เอ่อเช็คภาษีให้
อื
อ่าถ้ามีใบส่งใบสั่งว่าอะไรเงี้ยนะฮะจะขึ้นมาเลยครับผมข้อมูลจะขึ้นมาทันที
ม อ๋อลูกค้า
ลูกค้าก็ต้องเอ่อมาเสียค่าปรับพร้อมภาษีด้านหน้าด้านหน้าร้านได้เลยนะตรงนี้
อืม อ๋อทางเราจะจัดการให้เสร็จสิ้นหมดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยแต่ว่าบางทีกะทิมองว่ายังไงขับรถก็ระวังกันนิดนึงนะคะอย่าขับเร็วเกินไปนะคะ
ใช่ ไม่ต้องกังวลเลยครับผมใช่ ใช่ ใช่ตอนนี้ ตอนนี้คือ ทุกที่มีกล้องนะครับผมตรงนี้
ใช่
สำคัญ
จะปีใหม่แล้วด้วย
ใช่
ขับรถกลับบ้านอะไรกันก็อย่าให้ มีค่าปรับกันเยอะนะคะ
ถูกต้องครับผมยิ่งปีใหม่นี่ลูกค้าเช็คเช็คเล่มหรือว่าเช็คภาษีเลยฮะภาษีรถว่าต่อหรือยังนะ
<laughs> อืม ใช่ใช
เข้ามาล่วงห่น้าครับผมนะเดือนหน้าก็ปีใหม่แล้วนะ
ใช่
เราตรวจเช็คสำคัญมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะตรงนี้
อ่าโอเคในเรื่องของงานทะเบียนก็จริงๆแล้วทั่วไปอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายมากมายเนาะตรวจตรอก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีกันเท่านี้แต่ถ้ามีอะไรที่ลูกค้าอยากรู้อยากทราบข้อมูลสามารถ
ใช่
มาติดต่อได้ที่ไหนคะคุณหมู
นี่นะครับผมสถานตรวจสภาพรถครับผมมงคลออโต้เซอร์วิสครับผมอยู่ติดถนนศรีนครินทร์ครับผมตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มาที่เดียวจบครบทุกบริการไม่ต้องกังวลเลยครับผมเรื่องงานทะเบียนนะฮะตรงนี้ผมดูแลอยู่ตรงนี้นะครับผม
ว้าว ได้ค่ะกิ้งกลางหรือว่าติดต่อสอบถามคุณหมูได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนี้นะ
ครับผม ครับผม
หรือว่าจะ add ไลน์ เข้ามาคุยกับแอดมินของเรารับรองว่าตอบไวอย่างแน่นอนก็จะให้ความรู้กับลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุดเลยค่ะฉะนั้นวันนี้ก็ มีความรู้กันไปพอสมควร กะทิขออนุญาตฝากกดไลค์
กดแชร์
และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ความรู้หรือทำคลิปหน้าให้กับลูกค้ากันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ตอมงคลออโต้เซอร์วิสนะคะกับกะทิกับคุณหมู และทีมงานทุกคนรอให้บริการลูกค้าอยู่นะคะแล้วเจอกัน
ตร อต่อภาษี
บ๊ายบาย
พรบทำประกันภัยรถไม่ต้องห่วงมาที่มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการไม่ต้องหาที่ไหน อีกแล้วอีกแล้ว